สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวเครื่องเสียงโซนี่กันนะครับ ที่สุดของตระกูล LBT นะครับ บอกได้เลยว่าเสียงกระหึ่มตับแน่นอนครับ Sony LBT ZX10D นะครับ เป็นตัวท็อปของซีรีส์นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่หายากในไทยแล้วนะ ตัวนี้ใช้งานได้ AUX นะครับ มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ FM ชัดเจนติด stereo นะครับ เทปพอใช้งานได้ครับ แต่เสียงไม่ใสนะ DVD ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ บอกได้เลยว่า แจ่มจริงๆนะตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ ใครที่ชอบแนวกระหึ่มตับนะ ดูภาพนิ่งกันก่อนนะครับ จบจากภาพนิ่งจะมีคลิป test เสียงครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So, darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand.
สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวเครื่องเสียงโซนี่กันนะครับ ที่สุดของตระกูล LBT เลยนะ บอกเลยว่าตัวนี้ ที่สุด ใน ประเทศไทยเลยนะ บอกได้เลยนะครับ ตัวนี้วัตต์กำลังขับสูงมากครับ สูงมากๆเลยนะ ตัวแรงเลยนะครับ ที่สุดของตระกูล LBT ผมบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเหลาสเปคให้ฟังกันก่อนนะ ตัวนี้ใช้งานได้ AUX นะครับ ด้านหลังและก็ด้านหน้านะครับแล้วก็มีช่อง phono นะ FM ชัดเจนติด stereo นะครับ CD ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เทปยังใช้งานได้อยู่นะ แต่เสียงไม่ใสเท่าไหร่นะครับ ใช้ได้ทั้งหน้า A หน้า B เลยนะครับ แล้วมาดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้นะ บอกได้เลยว่ากำลังขับเป็น pmpo นี่อยู่ที่ 8,700 วัตต์ pmpo นะ ถ้าเป็น rms จะอยู่ที่ 790 วัตต์ rms นะครับ ตัวนี้นะครับ มันเป็น 180 คูณ 4 นะครับ แล้วก็บวกอีก 70 วัตต์นะ ค่อนข้างจะกระหึ่มมากครับตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับ หนัก 20 กิโลนะ หนักมากครับ หม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับ ก็สามารถจะปรับเสียงอัตโนมัติได้ 10 แบบเลยนะครับ มี X Group นะ เพิ่มพลังเสียงเบสให้หนักแน่นนะ ตัวนี้นะครับ ถือว่าแจ่มจริงๆนะครับ แล้วก็ เป็นระบบ Pro Logic นะตัวนี้ใช้งานได้นะครับ เสียงออกครบ 5.1 เลยนะครับ แต่ผมจะมีสายลำโพงแถมไปให้ 4 เส้นนะครับ สาย center ไม่มีนะครับ ไม่มีมานะ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวพวกถอดรหัส Pro Logic นะ สามารถปรับ 5.1 อะไรได้หมดเลยนะครับ เสียง กระหึ่มมาก ผมบอกได้เลยนะครับ สามารถขับตู้ดอก 15 นิ้วก็ขับได้นะ วัตต์กำลังขับสูงนะครับ และข้างหลังพัดลมจะติดเอื่อยๆตลอดเวลานะครับ เสียงไม่ดังเลยนะพัดลม ก็จะดังตลอดเวลาเพื่อระบายความร้อนนะตัวนี้นะ ก็ AUX ก็จะมีช่องนี้ด้วยนะครับ เป็นช่องเกมนะ เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะหันเครื่องไปก่อนนะเพราะเครื่องค่อนข้างจะหนัก มาดูกันเลยนะครับ ด้านข้างของเครื่องนะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างของเครื่องอีกข้างนึงนะครับ ด้านข้างอีกข้างนะครับริ้วรอยการใช้งานก็มีบ้างนะครับแต่โดยรวมบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะสวยนะครับและเดี๋ยวมาชมด้านหลังครับ ด้านหลังของเครื่องนะครับ นี่นะครับ ZX10D นะครับตระกูล LBT นะครับวัตต์กินไฟ370วัตต์เลยนะตัวนี้กินไฟพอสมควรนะครับ AUX ด้านหน้าจะอยู่ที่ช่องนี้ครับ Line In นะอันนี้เป็น Line Out นะครับอีกช่องหนึ่งก็อยู่ด้านหน้าเครื่องเป็นช่องเกมนะครับพัดลมจะทำงานเสียบปลั๊กครับพัดลมก็ทำงานเลยครับทำงานเอื่อยๆนะนี่เป็นช่อง sub out ใช้งานได้นะครับอันนี้เป็นช่องใส่ลำโพงคู่หน้านะครับซ้ายขวานะครับช่องนี้เป็นช่อง surround ซ้ายขวาครับและนี่เป็นช่อง center นะก็สายลำโพงเขาจะเป็นแบบ เหมือนพวกชุด home theater นะครับ เป็นสายเฉพาะนะผมจะมีไปให้4เส้นนะครับส่วนเส้นของ center ไม่มีนะครับลูกค้าต้องหาเองนะ ส่วนตัวนี้พวก select volt นะครับไม่ควรไปปรับไฟนะครับเพราะเขาปรับมาเรียบร้อยสำหรับบ้านเราเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวมาชมคลิป test เสียงกันนะครับมาชมคลิป test เสียงอีกทีนะครับ ย้ำอีกทีนะครับตัวนี้ Sony LBT ZX10D นะครับ ที่สุดของ Sony LBT เลยนะบอกได้เลยว่ากระหึ่มตับครับ 8,700 วัตต์ 790 วัตต์ RMS นะครับบอกได้เลยว่า แจ่มจริงๆนะครับตัวนี้สเปคลำโพงเขาอยู่ที่6โอห์มนะ ถ้าจะใส่ตู้พวกดอก12นิ้วดอก15นิ้วขอเป็นสเปค6โอห์มนะครับผมจะเสียบ power แล้วนะครับตัวนี้หน้าจอสดใสชัดเจนเลยนะหน้าจอเป็นสีส้ม สวยมากครับบอกได้เลยนะครับ power อยู่ตรงนี้ครับ รอรีเลย์ดังครับ เนี่ยดังแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวผมมา test FM ก่อนแล้วกันนะครับ FM ชัดติดสเตอริโอไฟสเตอริโอขึ้นนะครับ สามารถล็อกคลื่นได้กดค้างประมาณ2วิครับแล้วปล่อยต่อเสาอากาศยาวๆนะครับจะรับสัญญาณได้ชัดเจนเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ส่วนการปรับหน้าเครื่องเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะ เรามา test AUX กันก่อนนะครับ กดไปที่ช่องวิดีโอนะครับ AUX ด้านหลังนะ แล้วก็ มาฟังเพลงกันก่อนนะครับส่วนการปรับ EQ นะเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ มาฟังเพลงแนว ลูกทุ่งดูกันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะหาเพลง ลูกทุ่งให้ฟังนะครับ
สองตัวนี้คือใช้ด้วยกันได้ไม่ซับซ้อนเปิดผิวด้วยตัว Triple Acid Peel แล้วก็เติมความกระจ่างใสด้วยตัว Dark Spot
ร้อนๆอย่างนี้ต้องวอนะ
ผมจะมาบอกวิธีปรับ EQ นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น groove นะ ที่ว่าเพิ่มความหนักแน่นนะครับ อันนี้คือปิด groove จะเหมาะกับการฟังกลางคืนอยากฟังเบาๆอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าหนักแน่นต้องกด groove ครับ นี่นะครับ การปรับ EQ ตามนี้เลย EQ สำเร็จรูปนะครับ นี่นะครับ กดได้เลยนะ ปรับได้10แบบเลยนะครับ สมมติเอาล็อกนะครับ นี่นะ
โม ทางไกล ตั้งหลายกิโล
Sound Field ตัวนี้นะครับ ฟังระบบคู่หน้าอย่างเดียว ฟังคู่หน้าแบบ surround นะครับ อันนี้ระบบ Pro Logic 5.1 นะครับ เสียงออกครบ 5.1 แน่นอนครับ ระบบลิงก์นะครับ จะทำให้คู่หน้าเป็น 4 ตู้นะครับ ถ้าอยากให้เสียงก้องกังวานต้องกดลิงก์ surround ครับ
สาวน้องแม่
นี่นะครับ
เจ้าพันแปร
การปรับ EQ เองนะครับ อยู่ที่เมนู AMP ตัวนี้นะครับ กดเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ กดอีกทีครับ เป็น Edit EQ นะครับ ก็กดปรับเสียงเบสเสียงแหลมได้นะครับ เป็นแบบ3 band นะครับ
ลง
ปรับเสร็จกดตรงกลาง Enter ครับ นี่ครับ
อยากมอง เห็นลำตะคองคิดถึงน้อง
ไฟหน้าเครื่องตรงนี้สามารถปรับได้โดยโหมดตัวนี้นะครับ นี่แบบที่2นะ
ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน
นี่แบบที่3ครับ
มองเพลินเพลินเหมือนดังเดินเนื้อนา
อันนี้แบบที่4ครับ
รถทัวร์
อันนี้แบบปิดนะ แล้วแต่ชอบได้เลยครับ
ปลายทาง แม่ชมสางเจ้ากำลัง แต่งงาน
เป็นรุ่นที่หายากมากครับในไทย นานๆจะเจอตัวสักทีนะครับ ไม่ได้เจอกันเลยบ่อยรุ่นนี้หายากจริงๆผมบอกเลยนะครับเพราะว่าเขาผลิตมาน้อยครับ
ที่ช่องเขา ทางเข้าปากช่อง ล้น ลงป่าจนไม่ อยากมอง เห็นลำตะคองคิดถึงน้องเอบาง ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน มองเพลินเพลินเมื่อ
มาฟังแนว EDM ดูบ้างนะ กระหึ่มมากๆครับบอกเลย
When the night gets colder, just make it right and keep me warm. Will you love me tomorrow? Don't say goodbye, don't leave me alone. So baby, closer. Just take a chance before it's gone. Only you make me wanna stay and save the sun.
เบสออกเป็นลูกๆเลยนะ กระหึ่มมากๆครับ ใครที่ชอบแนวเสียงพลังนะครับ บอกได้เลยไม่ควรพลาดรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ครับ ใส่กับลำโพงตัวไหนก็ แจ่มนะผมบอกเลยนะ ขอให้สเปคอยู่ที่6โอห์มครับ ถ้าดอกเล็กดอก8นิ้ว10นิ้ว อาจจะรับพลังไม่ไหวนะผมแนะนำ12นิ้วไปเลยครับ
When the party is over, just take.
มาฟังอีกเพลงหนึ่งนะเดี๋ยวจะให้ฟังกันยาวๆหน่อยนะครับ ผมจะไม่พูดแทรกนะ เดี๋ยวฟังครับ
ผูกสมัครรักน้องมานานยิ่งได้แม่ปานลูกสาวแม่เลยแจ่มจริงและยิ่งไปกว่าใครเห็นจะลืมไม่ได้สามเชยรักไม่ กล้าเอ่ยนานแล้วเคยชอบกันมา คิดจะมันแก้วตา พี่จนหนักหนา เกรงว่าแม่ยา จะชัง แม่สันกำเนิดเกิดลูกสาวสวยรู้ทำบุญได้อยากรู้กุศลจึงสร้าง ไว้น้อง18 ขวบปี สมส่วนโซพี
ครับที่สุดของ Sony ตระกูล LBT เลยนะ รุ่นนี้หายากมากๆครับผมบอกเลยนะ กระหึ่มแบบนี้ที่สุดของตระกูล LBT Sony แล้วครับ
หลงรักน้อง
ถ้ามินิคอมโปนะผมให้ตัวนี้ เป็นตัวที่เสียงลั่นๆที่สุดเลยนะครับกระหึ่มมาก
สุขคมคืนเห็นชายอื่นควงน้องว่าด้วยเงินทองน้อง
เท่าที่เจอมาเลยนะครับ และเสียงเพราะซะด้วยนะหน้าตาสวยด้วยครับตัวนี้
เลยคลั่ง จะควงใคร
Sony LBT ZX10D นะครับ
ชั่วที่ใช้เงิน อำพราง
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
เสียสตางค์และพลังตัวน้องพี่น่ะจนเงินทองมองความดีที่
สวัสดีครับ